สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมหวานแบบง่ายๆมาฝากกันอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือเมนูแอปเปิลคาราเมลในแก้วกาแฟนะคะสำหรับเมนูนี้แนนจะใช้ตัวไมโครเวฟเป็นตัวทำนะคะแนนจะไม่ใช้เตาอบด้วย แล้วก็เมนูนี้ยังง่ายอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำแอปเปิลคาราเมลในแก้วกาแฟกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะแอปเปิลค่ะวันนี้แนนใช้เป็นแอปเปิลเขียวค่ะ ธัญพืชค่ะจะเป็นพวกโอ๊ตหรือว่าลูกเกดอะไรก็ได้ค่ะที่มันมีขายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ต เนยละลาย ลูกเกด เนยรสจืด น้ำตาลทรายแดง ผงอบเชยหรือ cinnamon powder nutmeg และกลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนในการทำแอปเปิลคาราเมลในแก้วกาแฟกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ นำแอปเปิลมาปอกเปลือกค่ะ สำหรับแอปเปิลที่แนนใช้นะคะ เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติแบบออกเปรี้ยวๆ ถ้าใช้เป็นแอปเปิลแดงปกติใช่ปะมันจะหวาน แล้วเมื่อเจอ ของอย่างอื่นอีกเนี่ยมันจะหวานไปหมดเลย ดังนั้นแนนเลยเลือกใช้ที่มัน เปรี้ยวจะดีกว่า อันนี้ก็แค่ปอกแอปเปิลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ น่าทำแค่ ครึ่งอันก็พอ แล้วก็หั่นให้เป็นเต๋าค่ะ เล็มๆหน่อยก็ได้ค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่หน่อยอันนี้หั่นครึ่งอีกก็ได้นะคะ นะชิ้นมันใหญ่ไปใช่ป่ะ ก็เอามาแค่หั่นครึ่ง ประมาณนี้ โอเค เตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวแก้วกาแฟกันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอื่นด้วย เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็หั่นแอปเปิลหมดแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะถึงขั้นตอนต่อไปเตรียมแก้วกาแฟมานะคะ ใส่แอปเปิลลงไปค่ะ เอาให้เกือบเต็มหน่อย แต่ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีที่พื้นที่ในการคน แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ เนยค่ะ อันนี้เป็นตัวเนยที่ยังไม่ได้ละลายนะคะ ก็ลูกเกด สักหน่อยนึง นัทเมกค่ะ ผงอบเชยหรือว่าผงซินนามอนนะคะ ใส่ให้มีกลิ่นหอมๆ ทีนี้ก็ คนๆคลุกเคล้า หรือว่าเดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคนต่อให้เนยมาละลายอีกนิดนึง เดี๋ยวแนนขอใส่น้ำตาลเพิ่มหน่อย โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนขอเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ สักประมาณ 30-1 นาทีก่อน เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวแอปเปิลนั้นก็เอาออกมาจากตัวไมโครเวฟแล้วนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่ามันจะยวบลงใช่ป่ะ ถ้ามันยวบลงเนี่ยเราใส่เติมไปอีกก็ได้นะคะ ทำเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือใส่แอปเปิลใส่น้ำตาลทราย ผงซินนามอนอะไรอย่างเงี้ย เติมเข้าไปได้ เห็นป่ะ พอมันโดนความร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะเหี่ยวลงแล้วก็จะยวบลง โอเค แล้วก็เข้าอบประมาณ เข้าเวฟเนี่ยประมาณ 30 วิเหมือนเดิม แค่ให้มันพอละลายแล้วก็มาคนๆๆแค่นั้นเองค่ะ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นตัวที่โรยหน้าตัวแอปเปิลคาราเมลของเรานะคะ ก็จะเป็นพวก ธัญพืชใช่ป่ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เยอะนิดนึงนะ เนยค่ะ ขอเติมพวกธัญพืชหน่อย แล้วก็ผงซินนามอนอีกนิดนึง เพิ่มกลิ่นให้หอมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ตัวถ้วยแอปเปิลนะคะ แล้วเอาเข้าไมโครเวฟอีกประมาณ 30 วินาทีเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ ตักใส่ราดไปเลย จะใส่ลูกเกดเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเวฟให้ตัวน้ำตาลมันละลายอีกครั้งนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนนำตัวแอปเปิลคาราเมลเอาออกมาจากไมโครเวฟแล้วนะคะ แนนเวฟที่ 30 วิ 30 วิแรกดูก่อนว่าน้ำตาลของเราเนี่ยน้ำตาลทรายมันละลายหรือยัง ถ้ามันไม่ละลายก็เอาเข้าอีก 10 วินาทีถึง 20 ก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูกันคอยเช็คดูด้วยเผื่อเนยเนี่ยมันระเบิดแตกออกมา ต้องคอยระวังนะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะ จะมีวิธีทำแบบละเอียดเลยสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ